มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คู่นี้เลิกกันตอนไหน หลังฝ่ายหญิงหย่อนแคปชั่นเด็ด ชาวเน็ตเม้นสนั่นค่ะ ทำเอาแตกตื่นทั้ง ไอ จี เลยนะคะ เมื่อนักร้องสาวคนสวยอย่างโฟร์สกลรัตน์ได้โพสต์ภาพตัวเอง ขณะที่เดินทางไปเที่ยวทั้งต่างประเทศแล้วก็นอกจากความสวยแล้วนะคะ มีความเซ็กซี่ที่หลายคนต่างพากันพูดถึง ยังแอบโฟกัสไปที่แคปชั่นของสาวโฟร์ที่เจ้าตัวระบุว่ารีบจีบตอนนี้สวยกว่านี้จีบยากแล้วนะ เป็นแคปชั่นที่ทิ้งปริศนาให้แฟนคลับได้เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยค่ะ ว่าสาวโฟร์นั้นเลิกรากับหนุ่มธามไทแล้วจริงหรือไม่ สำหรับคอมเมนต์ต่างๆระบุนะคะว่าพี่โสดแล้วหรอ อุ๊ย สวยหรือโสด เลิกกับธามไท ผิดหวังอีกคู่แล้วว่า ร้องไห้แป๊บ โสดแล้วหรอ เลิกกันแล้วแน่เลย ที่เจ๊มอยเคยโพสต์ โสดใช่ไหม ช่วงนี้ดูไม่กดไลค์ให้ธามไทเลย แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้คงต้องรอให้สาวโฟร์ออกมาพูดถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้จะดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ